แกพูดเลยเห็นแล้วว่าหวานคนที่ดูไลฟ์สดฉัน เกิดอาการบอกว่า ฮะ ดูแล้วกระตุกหนักมากจ้าก็เลยเปลี่ยนที่ไลฟ์ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะดูอีกตอนนี้นะแต่ก็ขอเป็นที่ไลฟ์นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้กระตุกจ้ะกระตุกจริงๆอะนะจ้า โอเค จะมาแต่งหน้าคุณแม่นะคะจากเอ่อ Kimetsu no Yaiba yes จะบอกว่านางเป็นตัวละครที่สวยนะแต่ว่านางคิ้วหนา นางคิ้วหนาไปจริงๆแกจะรู้สึกอย่างนั้นว่าแบบเฮ้ยนางคิ้วหนาจริงเลย ขออภัยที่วันนี้กบไม่เนียนนะคะเอาละค่ะเนื่องจากว่าเพขอพูดก่อนว่าการที่เพใส่ขนตาสีเอ่อใส่ตาสีเทาอย่างนี้ไม่ใส่ตาสีขาวล้วนนะเพราะว่าโกมองไม่เห็นนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นแบบว่าของที่เตรียมเตรียมเพื่อที่จะไปโปคู่กับน้องจูนนะคะที่งานเอ่อมารุยะนี่เองแต่ว่าคือเข้าใจต้องเข้าใจนิดนึงว่าคือโปรเนี้ยมันเป็นโปรคู่ก็จริงแหละแต่ข้อเสียมันก็คือแบบ แกมารุยะมันไม่จัดอะเศร้าใจอะแกมารุยะมันไม่จัดมันเลื่อนมันเลื่อนต้องบอกว่ามันไม่จัดในเดือนนี้แต่มันเลื่อนกำหนดงานไปอีก นี่ก็หนึ่งแหละโคโรนาสองก็งานเลื่อน ซึ่งวันนี้ใส่น้ำปลอมนะจ้า แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะบอกว่า เอ่อเจ้า เจ้าของเอ่อเจ้าของเครื่องสำอางในวันนี้มันมีความไม่พร้อมสูงมากเพราะว่าเอาจริงๆว่าคือรีบเพราะว่าหนึ่งก็คือเช่านมปลอมเข้ามาแล้วคือแบบเครื่องสำอางมันไม่ทันนะแกฉันที่เครื่องสำอางไปมันยังไม่ทันนะนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องจูนนะคะ น้องจูนที่ให้อันนี้มาตั้งแต่งานบริยะปีที่แล้วประมาณปลายปีตอนที่เพคอร์สเอาปิ่งอันนี้คือให้มาน้องน่ารักมากตอนนี้พูดจริงว่าน้องให้มานะจ๊ะเป็นคนตาเขียวไปคอร์สเออเป็นคอร์สแม่ แม่แมงมุมนะขอเรียกนางว่าแม่แมงมุมก็แล้วกันรู้สึกนางมีหลายชื่อนะ สวัสดีค่ะ แล้วงานบริยะเลื่อนพี่ไปอีกหรือเปล่าอ่ะพี่ต้องดูก่อนว่ามีโอกาสจะได้ไปอีกหรือเปล่าเพราะหนึ่งเลยก็คืองานบริยะพี่ไปหาเงิน <laughs> คือไม่ได้ตั้งใจไปเว้ยเพราะว่าต้องการหาเงินล้วนๆเลยฉันรู้สึกแบบตอนนี้กำลังคิดอยู่นะว่าจะเป็นเล็บตาสีเขียวดีไหมเพราะว่าเห็นว่าเออ layer อะ layer จีนอะเขาแต่งแบบว่าตาตาแม่แมงมุมเป็นสีเขียวส่วนใหญ่แต่งตาฉันขอค้นใน Pinterest นิดนึงว่าแต่งตาเขียวเขียวใช้เป็นสีเขียวเขียวแบบไหนดี เขียวฟ้าเป็นไงคะอืมซึ่งว่าไม่น่าจะเหมาะกับคุณแม่นะ อืม เอาเป็นเขียวโทนสว่าง ขอเป็นสว่างที่สุดของ palette ลองลงไปก่อน ลงโง่ๆไปเลยแกลงแบบลงโง่ๆเลยอะ เฮีย ไม่ติด จ้ะ มีความไม่ติดอะไรไปอีก อย่าไปคิดอะไรมากจริงๆอะถ้าคนอื่นอะเขาลงไม่ติดใช่ป่ะสิ่งที่เขาจะทำก็คือการแบบว่าลงเป็น primer อะไรอย่างเงี้ยลงไปก่อนแล้วเปิดตาเพื่อให้สีติด อีนี่ไม่มีและทำไม่ได้ด้วย จะลงเป็นเจ้าตัวนี้ เป็นคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์นะคะลงที่เปลือกตา คือลงให้แบบมันเกิด undertone ขาวอะนึกออกปะ ก็อย่าช่วงนี้ก็ใช้ก่อนนะเขียวเหลืองอ่อนเขียวเหลืองที่นี่เป็นเขียวชมพูแล้วแบบคุณแม่ไม่หวานขนาดนั้นก่อน ไม่น่าไม่ตาไม่ดีใช่ป่ะเลยบอกเออ ขอไปแล้วเขีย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 วเลยอะตรงกลาง เฮ้ยน่าอยู่แก เออ แล้วก็เบนขึ้นข้างบน ไม่รู้ว่างานเนี้ยจะรอดหรือจะพัง จะปังหรือจะร่วง สั้นขึ้นมาอีกนิดนึง จะใช้เป็นสีเขียวเข้ม เข้มสุดใน palette ลง หางตา คือจริงๆอ่ะอี แค่ แค่สิ่งที่จูนให้มากูก็ละเหี่ยใจแล้วว่ากูจะทำไงกับมันดีเพราะว่าจูนให้ขนตาปลอมแบบว่า สียังไงเดียวเพเรียกว่าไงเดียว มันเป็นสีขนตาปลอมที่แบบว่ามันเขียวเขียวเลยอะจ้ะ รู้สึกแบบยังไม่ work ว่ะ เอาสีเขียวอ่อนแต่ขึ้นมานิดนึง ไม่ลองไม่รู้ เขียวม่วงด้วยเอาเอาเข้าไปมีเขียวม่วงมาอีก อยากจะลองเหมือนกันแต่ขี้เกียจลบหน้าไง เขียวม่วงก็มาว่ะงานนี้ มันจะเอาทุกเขียวเลยใช่ไหมประเด็นอะ คือ เขียวเหลืองมันก็น่าจะ work นะ เดี๋ยวจะลอง ฉันเห็นว่ามันมีคนแต้มเขียวขาวด้วยว่ะ มีสีเหลือง สีเหลืองใน palette นะ ตอนนี้พูดจริงว่าตอนนี้บล็อกตาสวยมากสวยมากแม่สีชัดมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกล้องกูคืออะไรงงกล้องกูกำลังงงอยู่ว่าอีนี่กำลังแต่งอะไรอยู่ ก็เลยจะ undertone ก็เลยเหี้ยหน่อย อ่า หน้าตาเหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างนึกไม่ออกเหมือนกัน โคนห่างตา ไหนลงพื้นก็เปื้อนขนาดนี้แล้ว ลงสีแม่งไปเลย น่ะ เป็นคนชั้นตาหลบในเวลาลงบล็อกตาที่ต้องลงสูงกว่าคนปกตินะคะ โอเคพอเราลงเสร็จแล้วใช่ไหมขอลงเป็นสีดำด้วยหน่อยก็แล้วกัน สีดำจะใช้เป็นแปรงหัวทอง อันนี้มันไม่ได้เป็นดำเข้มนะแกมันเป็นดำแบบว่ามันออกฝุ่นๆนิดนึงอะ เขียวแดงหรือพี่จะเอาเป็นใบไม้แปะตาก็ดูอยู่ <laughs> เป็นเออเป็นครั้งแรกเอ่อ ที่ลงบล็อกตาสวยค่ะ อุ้ยปลื้มใจมีคนชมด้วยละแกเหมือนมาลองด่าฉันในตัวแบบที่ผ่านมามึงลงบล็อกตาเหี้ยมากอีเพ อ่าโอเคขอแบบว่าปัดข้างๆนิดนึงอ่าก็เบนนิดนึง ให้แบบว่ามันก็พออยู่ได้นะ อืม รู้สึกว่าสิ่งที่ควรทำก็คือเพิ่มสีเขียวเข้มไปนิดนึง แบบเขียวแบบโทนกลางอันนี้แบบว่า แล้วเราก็จะใช้เขียวอ่อนในการ ละเลง undertone ให้แบบว่ามันดูแบบเข้าๆกันนิดนึง แล้วใช้สีเหลืองเหลืองแบบเหลืองอะ ลงเบ้าอีกรอบ ไม่มีอะไรตั้งใจมากกว่าอีคุณแม่ยายบาทแล้วเนี่ย เป็นแม่แมงมุมที่ตั้งใจมาก รู้สึกว่าอีข้างเนี้ยกูเว้นระยะตาแบบไม่เท่าข้างนู้นอะ เศร้าใจ อยากเจอพี่เพจังสามารถมาเจอได้ค่ะอยู่ลพบุรีเจอได้บ่อยเลยอะพูดเลย เป็นคนที่สามารถหาตัวได้ง่ายนะแต่บางทีแกก็หาฉันไม่เจออะเศร้า คิ้วนางคิ้วนางสูงกว่าคิ้วจริงอะต้องใช้เนี่ยแหละ ไอ้กาวติด เอ่อทำตาสองชั้น คิ้วนางจะสูงกว่าบล็อกตาจริงนิดนึงคิ้วนางแบบจะใหญ่ๆเว้ยแต่แบบเราขอเป็นคิ้วเศร้าๆก็แล้วกันฉันรู้สึกว่านั้นน่าจะเข้ามากกว่าที่จะแบบว่าทำเป็นคิ้วแบบใหญ่ๆไปเลยอะ ใครที่มาชมอยู่ก็ขอบคุณนะคะที่มาชมอีนี่พูดบ่นเนี่ยแหละนะคะ ที่ลงกาวก่อนไม่ใช่อะไรนะเวลาเขียนคิ้วมันจะได้ติดง่ายอะ เพราะว่า อันนี้พูดกันตามตรงนะว่าการลงแบบว่าอายแชโดว์อย่างเดียวมันไม่ใช่ว่ามันจะติดเลยนึกออกปะ ก็เลยจะต้องใช้ item นิดนึง ในการทำให้มันติด เฮ้อดูเป็นคุณแม่ขึ้นมาแล้วนิดนึงไปนอนเพิ่งย้ายบ้านเสร็จ สวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นอนไม่ได้หนูต้องแต่งคุณแม่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอานมปลอมคืนเขา เขาไหนคนที่กูเช่ามาเนี่ยแหละ เป็นการแต่งหน้าที่พูดเลยนะเป็นการแต่งหน้าที่ดูแฟนซีที่สุดเท่าที่จะเคยแต่งมาแล้วเพราะปกติไม่ได้แต่งแฟนซีขนาดนี้แกนึกออกปะ เขาบอกกันนะคะว่าก่อนที่คุณจะคอมเมนต์ว่า เธอแต่งหน้าไม่เหมือนคุณแม่ยายบะเลยดูจากบล็อกตาเขาไม่เหมือนแล้ว แค่เป็นเล็บนึกออกไหมแล้วคือคุณแม่คุณแม่นางก็จะแบบคิ้วด้านในคิ้วด้านหลังก็จะบานๆออกไป แต่คือถ้าอีเนี้ยบอกเลยว่าเพเคยทำแล้วเว้ย สุดท้ายก็คือพัง มันแบบแกเข้าใจว่าคุณแม่มันเป็นตัวละครในอนิเมะเว้ยเวลาแบบ เวลาแบบมันทำอะไรมันจะดูแบบมันจะดูพังน้อยไงแบบว่าเฮ้ยเป็นตัวละครที่สวยอะแต่คิ้วใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคิ้วก็แบบบานๆด้วยก็แบบว่าทุกคนก็ยังพอให้อภัยได้แต่อันนี้พอแต่งเองรู้สึกแบบอะไรวะตัวเหี้ยอะไร แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะขึ้นเป็นแบบว่าเป็นการเขียนแบบ เออไม่ใช่การเขียนคิ้วบอกว่าเป็นการเขียนเงา เออ ว้าวได้กดไลค์กับ TikTok ของคุณ TikTok แจ้งเตือนจ้า เออมัน เออเออมันแฟนซีมากกว่า เออแต่งแนวดอกอีกอะ แสดงว่าทันแสดงว่าคนนี้ทัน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 ที่แบบว่า ทันที่แต่งแนวดอกวันนั้นคือดอกวันนั้นนะคืออยากให้มันแฟนซีมาก คือแต่งแนวดอกไม้วันนั้นคือแบบอุ้ยเฮียกูต้องการความแฟนซีอย่างนี้แต่งไปแต่มาเฮียพัง สุดท้ายก็เลยลบดอกออกค่ะหลายคนหลายคนมันมีคนมาคอมเมนต์นะที่แบบว่า เอ้ยพี่แล้วดอกไปไหนอ่ะกินไปแล้ว <laughs> สวัสดีจูนพี่ว่าถ้าตอนนี้พี่เดินไปเซเว่นพวกมนุษย์เขาจะมองอะไรคะ เหวออะพูดเลยมีเหวออะคงแบบอีนี่ใครอีนี่ทำอะไร แป้งชีเบอร์ศูนย์สี่ นะคะคือแบบอันนี้มันจะเป็นเงาเลยใช่ป่ะแต่มันเงาไม่สุดเลยเราจะลงแป้งชีเบอร์ศูนย์สี่แบบเป็นเงาอ่อนๆนึกออกปะ เงาอ่อนๆแล้วก็ไฮไลท์มาดั้งนิดนึงเพื่อความแบบว่าเออเพื่อความแบบเอ้ยกูมีดั้งนะเออ เปล่าความจริงก็ดูเป็นคนมีดั้งก็จริงแต่แบบถ้าหักตรงๆก็คือเหมือนเป็นคนไม่มีอันนี้เราจะลองไฮไลท์แบบใหม่ดูเพราะปกติไม่เคยไฮไลท์แบบนี้ก็คือแบบไฮไลท์แบบตรงๆให้จมูกเล็กๆแต่จะไม่บานไปข้างๆนึกออกปะไฮไลท์แค่เนี้ย จริงๆอ่ะอีไฮไลท์เนี้ยมันฉันไปนั่งดูมาจากแบบว่า TikTok จีนมาเห็นคนจีนเขาไฮไลท์ก็อยากจะลองบ้าง คือน้องๆก็อยากจะก็ก็แบบว่าชอบบอกพี่ว่าพี่คะหนูอยากรู้จักพี่สังขายอยากสนิทกับพี่ น้อง พี่จะบอกว่าน้องควรเห็นพี่เป็นไอดอลหรือเห็นพี่เป็นแบบพี่สาวอะไรก็ได้แต่ไม่ควรมาสนิทกับพี่เพราะพี่เป็นคนที่กาวแล้วก็พูดตรงพูดแรงมากอืมเป็นน้ำตาลแดงตรงนี้ก็แล้วกัน ลงข้างล่างนิดนึงอาปากให้ดูแดงก่อนนะก่อนที่ฉันจะทำอย่างอื่นอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ดูเป็นคนขาดสารอาหาร เป็นปากสีแดงทาทุกคลิปเลยแกฉันฉันไม่อยากบอกแล้วมันยี่ห้ออะไรทาทุกคลิป ดูซิว่ามีอายไลเนอร์อะไรที่ใช้ได้บ้าง กรีดอายไลเนอร์รอบเนี้ยจะกรีดไม่เยอะคือกรีดนิดเดียวพออย่ากรีดเยอะนะจ๊ะ กำลังเหนื่อย พี่เต้า พี่เป็นไรคะอยู่ๆก็กำลังเหนื่อย กรีดไม่เยอะแต่วิ่งห่างซะแบบสุดเลยอะ เป็น palette ของ โอ บี บี โอ ไม่รู้ปัจจุบันหาได้หรือเปล่าแต่คือแบบสีนางแรงและชัดมากขอ เอ่มลงเป็นของคุณแม่เยบะเขาจะลงไหนวะลงตรงหัวตาเนี่ย ฟึบเรียบร้อย จะได้ใน moment ประมาณนี้ หน้าตาเหมือนโดนเป็นอีสุกอีใสอะไรบางอย่าง ดัดไว้ ขอย้ำอีกรอบ ปากแดงๆ จะไว้ใจได้ ได้แก่ ติดชอบอะ ความแบบว่าไอ้เจ้าตัวจุดแดงๆนี้ใช่ปะมันจะต่อกันเป็นสีดำใช่ปะไม่เอากูจะต่อกันสีแดง อ่ะ work อยู่ในเลเวลหนึ่งถือว่าไม่แย่ ถามว่าดีที่สุดอะยังยังไม่ดีที่สุดหรอกก็ถือไม่แย่นะ ต่อไป ด้วยความที่เป็นคุณแม่เนื่องจากเรื่อง Kimetsu no Yaiba จริงคุณแม่เขาไม่ได้ทาปากแรงขนาดนี้หรอกแกฉันก็อยากทาปากแรงเหมือนกันแหละ อีขนตาอีจูนก็ติดยาอีกาวกูก็แสบตาเหลือเกิน นี่ถ้ากูไม่ใส่คอนแทคเลนส์กูตายห่าไปแล้วนี่แรกเลยก็คือรีวิวก่อนอีขนตาที่จูนให้มาเนี่ยคือดี อันดับสองก็คือดีจริง แต่ติดยากชิบหายนี่คือ คือประเด็นอะนางให้มาอย่างเงี้ย แต่รูปตาคนเราคืออะไรรู้ไหมมัน slope เว้ยแม่แมงมุมต้องหน้าขาวกว่านี้ไม่ใช่หรอ ถ้ากูหน้าขาวกว่านี้นะ พูดเลยนะ ไอซิลิโคนตรงนมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยพอพูดจริงว่าซิลิโคนที่ยืมมามันเป็นเบอร์สามมันค้ำก็ผีผิวฉันอีก ถ้าฉันทาหน้าขาววันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแล้วบางทีคนเราก็จะเหมือนกับ เนี่ยอะไรกูพูดหน่อยเราก็จะบอกบางทีอ่ะคนเราอ่ะมันไม่มันไม่จำเป็นต้องเหมือน ไม่ต้องเป็นต้องเหมือนเมะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนึกออกปะเพราะบางทีอ่ะบางคนอ่ะแต่งหน้าเหมือนเมะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันทุเรศเหมือนกูเนี่ย คนวาดเดบะเนี่ยเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์เนาะ หน้าเป็นแบบว่าเป็น เป็นจุดเป็นด่างไม่พอขนตายังเสือกสีเขียวอีก คือแบบคนวาดเยบะโคตรแฟนซีพูดเลย ตัวละครเยบะนะเพพูดเลยนะจากความคิดเพเพรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ต้องคิด makeup อะไรเยอะแยะเว้ยเพราะเขาวาดให้อยู่แล้ว บางตัวละครคือแบบถ้าสังเกตบางเรื่องอะไม่ใช่บางเรื่องส่วนหลายเรื่องอะคือแบบ มันจะเป็นแบบว่าเป็นตาอย่างเดียว แล้วก็จะแบบว่ามี character นิดนึงก็คือแบบมี มีการกรีดตาขึ้นเมื่อแบบว่าตัวละครดูแบบว่ามี character อะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันพูดเลยนะว่าเขาจะไม่มีการลงรายละเอียดที่แบบริมฝีปากสีชมพูสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ย คือยายบะเก่งมาก อย่างเช่นถ้าสังเกตชิโนบุอะชิโนบุอะจะจะริมฝีปากออกส้มๆเลยแต่คาเนเอะริมฝีปากจะออกชมพูชมพู ปลอมเก่งจ้า ไม่คิดไม่ฝันว่าในชีวิตเนี้ยสักหนึ่งครั้งในชีวิตจะได้ใส่นมปลอมโดยเรื่องวิกผม ที่ซื้อมาเพื่อที่จะลงงานมารุยะให้มันแบบเลิศๆเชิดๆเพราะว่าตอนแรกอะซื้อวิกเป็นวิกผมสีขาว basic มามือสอง แล้วคือประเด็นอะคุณแม่อะมันผมแสกกลางไงแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยซื้อวิกผมสีขาวอย่างเดียวมันไม่ work ว่ะมันต้องแสกกลางอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบ โอเค คือแกเข้าใจป่ะการรักตัวละครใดตัวละครหนึ่งอ่ะมันก็ต้องยอมทุ่มให้เขาอ่ะนึกออกปะ กูยัดได้ปุ้มหนึ่งละ กูต้องพยายามยัดอีกปุ้มหนึ่ง สวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะเขินจังเลยมีคนชมว่าสวยสวยแค่ตอนคอนนั่นแหละพอตอนไม่คอนก็เป็นอีบ้าอีเพ้อเหมือนเดิม สาระมาใช่สาระดีเลย เปิดเพลงแม่งโคตรตรงกับเนื้อเรื่องอ่ะกูแต่งในบัตรกูเปิดปรมาจารย์
เพลงนี้ไม่ใช่ของปรมาจารย์
ชั่วฟ้าดินสิ้นยังคงติดค้าง แม่เพแต่งตัวนี้นานไหมคะเท่ากับเวลาไลฟ์ค่ะเป็นชั่วโมง